วิชาราหูเนี่ยคืออย่างนี้หลายๆคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยอาจ
สวัสดีผู้ชมรายการมันตระสยามนะครับ สำหรับมันตระหามาเล่าใน EP นี้
ตัวเราอาจารย์แขก
จาก EP ล่าสุดที่เราได้ออกไป
ปัจจุบันเนี่ยก็คือ
อาจารย์แขกก็ได้มาบอกแล้วนะครับว่าในอีกไม่กี่วันนี้
ประธาน อนุรักษ์กะลาครูบานันตา
เรากำลังจะเกิด
ได้
ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติครั้งยิ่งใหญ่ ที่มีผลต่อมนุษย์
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยคู่หนึ่งก็
ที่อาจารย์แขกย้ำว่าจะมีความรุนแรง
ล้าน เป็นล้านบาทบ้าง
มากกว่าทุกปี
ก็เป็นล้าน
ในเรื่องของความเชื่อของการโคจรของดวงดาว
ก็เลยได้ประพันธ์ยันขึ้นมาหนึ่งคู่
ซึ่งปรากฏการณ์นี้ที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นั่นก็คือ
ก็คือคนเราเนี่ย นะ
การเกิดราหูอมจันทร์
เต็มที่เกิน100
ซึ่งการเกิดปรากฏการณ์ราหูอมจันทร์หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อของจันทคราสคือปรากฏการณ์ที่ดวงอาทิตย์ โลกและดวงจันทร์ โคจรมาอยู่ในแนวระนาบเดียวกันพอดี โดยมีโลกอยู่ตรงกลาง ทำให้พระจันทร์อยู่ในจุดกระทบของเงาโลกที่ทอดผ่านจนทำให้เรามองเห็นลักษณะของพระจันทร์เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งสำหรับในเรื่องของตำนานความเชื่อของการเกิดราหูอมจันทร์นั้น ตามตำนานได้เล่าไว้ว่า เมื่อครั้งที่พระนารายณ์ทรงแนะนำให้พระอินทร์จัดทำพิธีกวนน้ำอมฤต ซึ่งน้ำอมฤตนี้เมื่อได้ดื่มกินแล้วก็จะมีร่างกายเป็นอมตะ แต่การกวนน้ำอมฤตนี้เป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่ เหล่าทวยเทพไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเองได้จึงต้องพึ่งพาเหล่าอสูรมาร่วมทำพิธี ซึ่งหนึ่งในอสูรเหล่านั้นก็คือพระราหูนั่นเอง ซึ่งเทพกับอสูรได้ตกลงกันว่า หากเมื่อกวนน้ำอมฤตสำเร็จแล้วจะแบ่งให้เทพและอสูรได้ดื่มกินเท่าๆกันเพื่อให้มีฤทธิ์เป็นอมตะกันทั่วหน้า พิธีการกวนน้ำอมฤตนี้จึงได้เริ่มขึ้นโดยการนำเขามันทระมาเป็นไม้กวนและใช้พญาอนันตนาคราชเป็นเชือกพันชักเขา เมื่อเริ่มฝ่ายเทพก็ได้สำแดงความเอาเปรียบ โดยการให้ฝ่ายอสูรชักรอกอยู่ทางด้านเศียรของพญานาค ส่วนฝ่ายเทพพากันมาช่วยชักรอกทางด้านหาง เมื่อยิ่งทำการชักพญานาคก็เกิดความเจ็บปวดจนได้สำรอกพิษออกมาจากทางปากไปโดนเหล่าอสูรทำให้เหล่าอสูรเมื่อโดนพิษของพญาอนันตนาคราชก็เกิดความอ่อนล้าและบาดเจ็บไปตามๆกัน แต่เมื่อได้น้ำอมฤตเป็นที่เรียบร้อยเหล่าเทพก็ช่วงชิงโอกาสในขณะที่เหล่าอสูรกำลังอ่อนเปลี้ยเพลียแรงแย่งชิงน้ำอมฤตมาครอบครองแต่เพียงผู้เดียวเมื่อเหล่าอสูรรู้ว่าถูกเอาเปรียบจึงเกิดเป็นเทวสุรสงครามขึ้น พระนารายณ์จึงแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการแปลงกายเป็นสาวงาม มาช่วยไกล่เกลี่ยและยุติสงครามในครั้งนี้ โดยให้ฝ่ายเทพและฝ่ายอสูรยืนหันหน้าเข้าหากันแล้วจะโอนน้ำอมฤตให้ได้ดื่มกันทุกฝ่าย แต่ให้เริ่มจากฝ่ายเทพก่อน เมื่อฝ่ายเทพได้ดื่มน้ำอมฤตไปสักครู่หนึ่ง พญาราหูก็จับสังเกตได้ว่าเหล่าทวยเทพ มีอุบาย ที่จะไม่ให้เหล่าอสูรได้ดื่มน้ำอมฤต พญาราหูจึงแปลงกายเป็นเทพไปยืนคั่นระหว่างเทพพระจันทร์และเทพพระอาทิตย์ ซึ่งโดยปกติแล้วฝ่ายเทพก่อนจะดื่มน้ำอมฤตนั้นจะต้องมีการสวดมนต์กำกับคาถาก่อน แต่เมื่อพระราหูแปลงกายได้น้ำอมฤตก็รีบดื่มกินทันที ทำให้เทพพระจันทร์และเทพพระอาทิตย์เห็นความผิดปกติ จึงตะโกนฟ้องต่อพระนารายณ์แปลงกาย พระนารายณ์แปลงกายจึงคว้ากงจักรตัดเทพราหูขาดออกเป็นสองท่อน ด้วยเหตุนี้เองทำให้พระราหูจงเกลียดจงชังพระอาทิตย์และพระจันทร์เป็นอย่างมาก จึงจ้องจะกลืนกินพระอาทิตย์และพระจันทร์จนเกิดเป็นเหตุการณ์ราหูอมจันทร์และราหูอมพระอาทิตย์เกิดขึ้น ซึ่งนี่เองก็เป็นตำนานการเกิดราหูอมจันทร์ที่มีมาตั้งแต่ในสมัยอดีต แต่ตามคติความเชื่อหากเมื่อเกิดเหตุจันทคาตหรือราหูอมจันทร์แล้วจะเป็นลางร้ายที่นำภัยพิบัติมาสู่โลก ซึ่งผู้คนก็มีความเชื่อว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น หากเมื่อดาวราหูโคจรทับลัคนาของใครก็ตาม คนผู้นั้นก็จะพบกับความเปลี่ยนแปลง บางก็อาจเกิดอุปสรรคความวุ่นวายในชีวิต มีเหตุให้เผชิญกับเคราะห์หนัก หรือบ้างหากเปลี่ยนพลังงานของราหูให้เป็นพลังงานดีได้ ก็อาจจะเกิดโชค พลิกชีวิต ให้ดีขึ้นเป็นเท่าทวีคูณเลยก็ได้
ค่ะอาจารย์ราหูอมจันทร์กับอมพระอาทิตย์อะค่ะมีความรุนแรงต่างกันยังไงอะคะ
ในรอบนี้วันที่7เนี่ยมันจะเป็นราหูอมพระจันทร์
ครับ
ค่ะ
ซึ่งมันจะเป็นในเวลากลางคืน
อืม
อืม
ในเวลากลางคืนแล้วก็เขาจะต้องดูว่ามันอมพระจันทร์เนี่ย
อืม
อืม
ดาวจันทร์ก่อนในวิชาโหราศาสตร์ไทยตีดาวจันทร์ในวิชาไสยศาสตร์ก็พูดเหมือนกัน ดาวจันทร์เนี่ยเปรียบเสมือนการเงิน
อืมอ๋อ
การงานความรักความสัมพันธ์
อ๋อ อืม
สุขภาพ
อืมอืมอืม
อืม
เสีย
เสีย
คือถ้าราหูมันเกาะมันจะเสีย
อ๋อ มันคือเรื่องที่เสีย
โอ้โห
มันจะทำให้เรื่องเหล่านี้เสียความรักการเงินความ
อ่า ความสัมพันธ์
ชิบหาย
สัมพันธ์ สุขภาพ
สุขภาพ
เสีย
ทุกอย่าง
อ่า
คนที่โดนเนี่ยคือคนที่โดดเด่นถ้าภูมิภาคขนาดใหญ่
อ่าอ่า
ผู้หญิงอาจตายได้ ถ้าเป็นผู้หญิงนี่อาจจะถึงตายได้
อืมอืม
ผู้หญิงใหญ่ๆระดับประเทศ
อาจตายได้
อาจจะตายได้หรือผู้หญิงใหญ่ๆระดับประเทศอาจจะหมดอำนาจได้
อ่า
อ่าอ่า
มันมาแล้ว
นึกออกไหมพูดแบบนี้พอจะนึกออกไหม
อ่านึกออกนึกออก
อ่าอ่าอ่า
อาจจะหมดอำนาจได้
นึกออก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 
ก็คือผู้หญิงต้องระวังมากกว่าผู้ชาย
อ่าอ่าอ่า
นี่ถ้าเป็นอมพระจันทร์ในเวลากลางคืน
อ๋อ แต่มันก็กลับกันไงอาจารย์
แต่พอเป็นอมพระอาทิตย์พระอาทิตย์เนี่ยจะเปรียบเสมือนกับอำนาจ
อำนาจอ๋อ
เปรียบเสมือนกับการเดินทางเปรียบเสมือนกับการต่อรอง
อ๋อไม่เหมือนกัน อ๋อ
เปรียบเสมือนการเจรจาขนาดใหญ่
อ่าอ่า
เปรียบเสมือนเงินที่ใหญ่ขึ้นกว่าพระจันทร์
อืมอืม
แล้วก็เปรียบเสมือนผู้ชายที่มีอำนาจ
มีอำนาจอืม
อืมอืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพระราหูให้โทษเรื่องเหล่านี้ก็จะเสีย
เกิดอ๋อ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ราหูให้คุณมันก็จะดีคูณสอง
อืม
อ๋อ
เราแต่ถึงบอกว่าราหูที่มองเห็นได้ด้วยตาตอนมันเกิดอ่ะ มันแสดงว่าอย่างนี้ ถ้าราหูถ้าเรามองเห็นได้ด้วยตาเนี่ยตอนมันอมเนี่ย
ครับ อ่า
มันจะตรงกับวิชาจีนที่ว่าฟ้าตรงพอดี
อ่าอ่า
เราอยู่ในเส้นที่มองเห็นพอดีมันส่งผลหาเราแน่นอน
เห็นพอดีอ่า อ๋อมาส่งผลหาเราแน่นอน
หาเราแน่นอนหาเมืองที่เห็น
อืมอืม
นี่เท่ากับรอบเนี่ยเมืองไทยเห็นแน่นอนเพราะอาจารย์บอกเห็นด้วยตาได้
แน่นอน เห็นแน่นอน และนานด้วย
โอ
นานด้วย
้
นานเป็นชั่วโมงเลย
คือมันอมนานใช่ไหมอาจารย์
อมนานมาก
อมนานคือถ้า
ตั้งแต่4 ทุ่มถึงตี 3กว่า
โอ้โห
โอ้โห
คือเขาบอกว่าหนึ่งชั่วโมงก็รุนแรงแล้ว คนโบราณรุนแรงไม่รุนแรงดูเวลาอมด้วยนะว่ามัน
ห้าชั่วโมง
อืม
ยกราศีข้ามราศีอย่างนี้ไหม
แปลว่าบางทีมันก็อมไม่นานบางทีก็อมนานแล้วแต่ไงอาจารย์
ไม่แต่รอบนี้นานมาก
ห้าชั่วโมงอ่ะ
นานมากรอบนี้นานมาก
นี่เขาบอกว่ามีผลกับคนทุกๆคนในเมืองไทยเพราะว่าเมืองไทยเห็นทุกคนเห็นทุกอำทุกทุกอำทุกภาคเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่ใช่ ในวิชาโหราศาสตร์ไทยอันนี้เป็นวิชาไทยนะ
ค่ะค่ะ
ในวิชาโหราศาสตร์ไทยบอกว่า คนที่เกิด จันทร์เสวยอายุ
อืม
ในช่วงที่พระจันทร์เสวยอายุก็ไม่ดี
อืม อืม
อืม
ถ้าใครจันทร์เสวยอายุราหูแทรกเนี่ยไม่ดีนี่เขาเรียกราหูแทรก
ไม่ดี เอาเราเนี่ย
ไม่ดี คนที่พระจันทร์ลัคนาสถิตอยู่พระจันทร์ก็ไม่ดี
อืม
ก็คือเกิดในดาวจันทร์ให้คุณก็ไม่ดี
อืม
คนที่ เกิดอยู่ในฤกษ์ของดาวราหูเล็งจันทร์ก็ไม่ดี
ก็ไม่ดี
ก็คือเมื่อไหร่ที่มีพระจันทร์เกิดขึ้นแล้วราหูทับเนี่ยไม่ดีหมดเลย
ไม่ได้หมดเลย
โดยเฉพาะผู้หญิงมีผลมากกว่าผู้ชาย
รอบนี้
รอบนี้ผู้หญิงมีผลมากกว่าผู้ชายแล้วก็กลืนกินในเวลาที่อันตราย
กินยาวด้วย
ยาวมาก
5 ชั่วโมง
ยาวมากนี่แหละคือปีนี้อันตรายมาก
อืมอืมอืม
คนที่ทำการค้าเรื่องความงาม
เสริมสวยไง
ถ้าดีก็ดีเลยเหมือนหมออัดเนี่ยถ้าดีก็ดีเลย
ถ้าไม่ดีก็เจ๊งเลย
ถ้าไม่ดีก็อาจจะหมดตูดไปเลย
โอ้โห
คนที่ทำความงามที่โดยตรงเลยนะ ความงามสุขภาพ
สุขภาพอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ข่าวดังรายต่อไป
โอ้โหมีบอกเหรอ
หลังจากราหูเนี่ยเรื่องนี้แน่นอนบอกเลยเรื่องนี้แน่นอน
อื
เรื่องนี้แน่นอนแล้วก็การสูญเสียของ
ม
อำนาจของผู้หญิงที่ระดับประเทศ
มาแน่
อะไรอย่างเงี้ยต้องระวังต้องระวัง จะรอดได้คือต้องบูชาราหูให้ถูก ถึงจะรอด
แต่ไม่รับนะ
และปัจจุบันเนี่ย
ไม่รับไหมอาจารย์
กูไม่ได้คุยนะแต่
<laughs> ไม่รับไหมเดี๋ยวเขาโทรมาเราไม่รับไหมเราไม่รับไหม
ปัจจุบันเนี่ย ไม่รู้
เดี๋ยวเขาโทรมาทำไงเราไม่รับไหม
แต่ปัจจุบันเนี่ยคนที่จะเส้นราหูให้ถูกเนี่ย ยาก
ใช่
บอกเลยว่ายาก
เพราะที่อาจารย์พูดไม่คือไม่มีใคร
ตั้งแต่ดูมายังไม่มีใครไหว้ถูกเลย
อืมอืม
ยังไม่มีใครไหว้ถูกเลย ไหว้ถูกตามวิชาไสยศาสตร์ เกี่ยวกับเรื่องราหูอ่ะยังไม่ถูกเลย
อืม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 
แต่ถ้าเกิดเป็นเหมือนบูชาเพื่อขอพรอ่ะ
อืม
อืม
ทำได้แต่เขาจะเมตตาหรือไม่เมตตาไม่รู้
ได้ ก็แล้วแต่เขา
อ่า
แต่ถ้าวิชาไสยศาสตร์เขาเปรียบเสมือนกับเขาต้องบังคับให้เขารักอ่ะ
แต่ผมเชื่อเพราะอาจารย์เรียนวิชาราหูมาเยอะเยอะมาก
เป็นราหูเป็นวิชาที่เราถนัดเลย
อาจารย์เรียนมาเยอะมาก
เยอะมากหลายอาจารย์จนวิชาที่เราถนัดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ราหูรอบเนี้ย มันมีทั้งคุณและโทษ
อืม
แต่ถ้าดูกับมันตระสยามมันจะมีแต่คุณ
ซึ่งปรากฏการณ์ราหูที่กำลังจะเกิดขึ้นในครั้งนี้ จะเป็นการเกิดราหูอมจันทร์ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 7 และ 8 กันยายนที่จะถึงนี้ ซึ่งสำหรับในเรื่องของศาสตร์และความเชื่อแล้ว ปรากฏการณ์นี้เป็นปรากฏการณ์ที่มีผลกระทบต่อมนุษย์โดยตรง ที่อาจารย์แขกย้ำว่าจะมีความรุนแรงกับมนุษย์มากที่สุด เพราะเป็นการเกิดจันทคาตที่สามารถสังเกตเห็นได้ด้วยตา อาจารย์แขกจึงได้จัดพิธีกรรมตะเกียงบูชาราหูอมจันทร์ขึ้นเป็นครั้งแรก เสมือนเป็นการพลิกเอาความเชื่อเรื่องร้ายๆเกี่ยวกับราหูอมจันทร์ให้มาส่งผลดี เปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้ร่วมพิธีให้ได้มากที่สุด และหากคุณสนใจอยากเป็นส่วนหนึ่งของพิธีนี้ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เพจรายการมันตระสยาม และเพจร้านพระเครื่องมีตังทุกสาขาครับ